เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเซียนถั่วด้วยแล้วกันครับสำหรับวันนี้มีฟุตบอลมาฝากพี่ๆสองคู่อย่างเช่นเคยเพราะฉะนั้นอย่าท้ออย่าหออย่าเหี่ยวครับสำหรับเมื่อวานครับก็ไม่ได้เจอเจอกันครับวันนี้ครับกลับมาแล้วครับยินดีอย่างยิ่งครับที่จะมาพูดคุยกับเหล่าบรรดาพี่ๆทั้งหลายวันนี้ต้องบอกว่ายังมีในทางด้านของศึกฟุตบอลสโมสรโลกครับฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพปี สองพันยี่สิบห้า ครับเราต้องบอกได้เลยเราจะไปในทางด้านของกลุ่ม เอ ครับอินเตอร์ไมอามี่จากสหรัฐอเมริกาครับต้องพบเจอกับในทางด้านของปอร์โตจากโปรตุเกสและต้องบอกได้เลยว่าคิกออฟในเวลาตีสองครับคู่นี้ครับไม่เคยพบเจอกันมาก่อนครับเราบรรดาพี่ๆครับแต่ต้องบอกได้เลยว่าณเวลานี้ครับผลงานห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาสำหรับในด้านของอินเตอร์ไมอามี่ต้องบอกว่าเก็บชัยชนะไปถึงสองเกมแล้วก็หลุดเสมอไปสองเกมเนื้อฮะแพ้ไปหนึ่งเกมครับเกมล่าสุดอินเตอร์ไมอามี่เสมอกับในทางด้านของอันอารีไคโลศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับในนัดนั้นก็สนามกลางในศึกฟุตบอลสโมสรโลกนี่แหละครับและในทางด้านของปอร์โต้ห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาพวกเขาเก็บชัยไปถึงสามเกมครับ และก็หลุดแพ้ไปหนึ่งเกมแพ้กับริ แพ้กับริก้านะฮะแล้วก็ไปเสมอกับพัสไมลัสครับ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ครับต้องบอกได้เลยว่าอินเตอร์ไมอามี่นะฮะจะอยู่ในรูปเกมเนี่ยนะครับน่าจะ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะและก็ต้องบอกว่าปอโต้ก็ไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคู่นี้เกมไวครับเกมในแดนกลางแน่นทั้งด้วยกันทั้งคู่แผงหลังเนี่ยยังคงเชื่อว่าปอโต้ดูอึดฝ่าเพราะฉะนั้นครับวันนี้ยึดใจไปที่ปอโต้ครับว่าจะเชือดเฉือนเอาชนะในทางด้านของอินเตอร์ไมอามี่ได้ครับอ่ะเราไปกันที่คู่ที่สองครับ สำหรับในทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมง ก็แปดโมงเช้ากันเลยพี่ๆสำหรับในด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงต้องพบเจอกับในทางด้านของโบโบตาโฟโกและต้องบอกได้เลยว่าสำหรับในด้านของเปเชไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับส่วนในทางด้านของโบตาโฟโกเนี่ยนะฮะต้องขยับให้ดีครับวันนี้ครับเพราะว่าเกมในทางด้านของเปเชค่อนข้างที่จะเร็วค่อนข้างที่จะไวครับถ้าหยุดไม่อยู่ครับผมว่าไหลแน่นอนครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ครับให้ไปที่สูงเต็มเวลาหรือจะไปมองในทางด้านของเปเชอันนี้น่าสนใจครับเปเชต้องบอกว่าห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาทุกรายการเขาเก็บชัยไปหมดทั้งห้าเกมครับและสำหรับในด้านของโบตาโฟโก้ครับผลงานไม่ได้เก๊จนเกินเนื้อฮะไม่ได้แย่จนเกินเก็บชัยชนะมาถึงสี่เกมหลุดแพ้ไปหนึ่งเกมเพราะฉะนั้นครับหัวเด็ดตีนขาดยังไงวันนี้ผมยังยึดใจที่เปเชเพราะฉะนั้นใครจะเอาวันนี้ไปแบบผมครับปอโต้ และก็ปารีสแซงต์แชร์แมงผมไม่ได้มาขายหม้อหุงข้าวว่าหม้อหุงข้าวใบนี้หุงข้าวแล้วจะโคตรอร่อยผมไม่ได้มาขายเครื่องซักผ้าว่าเครื่องซักผ้าตัวนี้ปั่นแล้วเนี่ย ใช้เสื้อผ้าใส่ลงไปได้ห้าร้อยกิโลแล้วไม่พังไม่ใช่ครับผมมาขายความเป็นจริงผมไม่ได้มาขายฝันเพราะฉะนั้นครับใครที่ยังไม่ได้ไปหาผมไปตั้งแถวใหม่กับผมเปิดใจถ้าเข้ามาเห็นผมแล้ว กดถูกใจให้ผมด้วยหรือไม่ก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับสำหรับวันนี้ต้องบอกว่ามองที่ปอโต้และก็เปเชตามนั้นแหละฮะ @zt เก้าห้า หรือไม่สแกน คิว อาร์ Code ท้ายคลิปชุดโครงการถ้าไม่มาตามนัดผมคืนให้และตัวเน้นถ้าไม่มาผมคืนให้อีกครับเปิดใจแล้วมาเจอกันสวัสดีครับ